หมอกด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนั่นเองนะคะนะคะจะมีตัวระบบกันหนีบให้ด้วยนะคะตัวนี้เนาะปูเป็นผ้ายาง เจ็ด ดี ให้นะคะสำหรับตัวผ้ายางเนี่ยลูกค้าเลือกสีได้เลยนะอย่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford ป้ายแดง by จ๊ะเอ๋ค่ะวันนี้จะพามาชมกับชุดแต่งนะคะชุดนี้นิยมแต่งมากสำหรับที่ นิยมแต่งมากกับรุ่นที่เป็นเอเวอเรสต์นะคะคันนี้นะคะเป็นเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราได้ทำการตกแต่งที่เป็นชุดของวิกเตอร์นั่นเองนะคะตัวชุดวิกเตอร์นะคะตัวนี้จะเล่นลูกเล่นที่เป็นตัวขีดขีดแบบนี้นะคะที่เล่นแบบไล่สีเนาะใครอยากไล่สีแบบนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นชุดวิกเตอร์กระจังหน้าแบบนี้นะกระจังหน้าของเราเนี่ยมีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว FORD ลูกค้าอยากจะติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้นะคะตัวนี้ที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือก ตัวมาได้อยากจะเป็นตัวมามาแต่งที่เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางมีหมดทุกไซส์นะคะตัวนี้ติดเป็นไซส์เล็กสุดน้องเล็กสุดเลยนะคะตัวกระจังหน้าอันนี้นะคะตัวที่เป็นไฟจิ๋วสามจุดเนี่ยมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าของวิกเตอร์เลยนะคะตัวไฟสามารถเลือกสีได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้นะคะตะแกรงแบบนี้นะคะแล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยที่เป็นชุดของวิกเตอร์เนี่ยจะเราจะเล่นเป็นแบบคุมโทนนะคะที่เป็นสีดำสีขาวตัดด้วยสีดำนั่นเองนะคะเป็นสีดำเงาสีดำเงาเนี่ยอยากจะเลือกเป็นสีดำด้านก็ได้ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบด้านเนาะแล้วก็สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะด้านล่างเนี่ยจะมีห่วงลากจูงมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวจับเลนรถคันข้างหน้าได้นะคะแล้วก็รักษารถระยะห่างรถคันข้างหน้าได้ด้วยสามารถขับตามรถคันหน้าได้แล้วก็ตั้งระยะห่างได้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเรดาร์นะคะตัวนี้ตัวตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ Stop and Go มาให้ด้วยนะคะมาชมในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี นั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะเป็นไฟส่องกลางวันให้นั่นเอง เวลาลูกค้าสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยตัวไฟเนี่ยจะติดจะติดเองโดยอัตโนมัตินะในส่วนของตัวไฟหน้านั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับคันนี้ลืมไปลืมบอกไปว่าถ้าเป็นกระจังหน้าแบบนี้จะได้ตัวไฟหรี่ที่เป็นตัว Y ตัว V มาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเป็น Double V มาให้นั่นเอง ลำแสงเลือกได้เลยว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำเงินก็เลือกได้นะคะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวที่เป็นด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์นะคะด้านข้างเนี่ยก็จะมีตัวคิ้วล้อที่ให้เลือกนะมีลวดลายให้เลือกลูกค้าอยากได้ได้เป็นตัวลายฟันเฟืองหรือลายพื้นเรียบนะคะหรือจะเป็นตีหมดก็ได้นะคะมีให้เลือกหลายแบบหลายทรงเลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นทรงเตี้ยนะขนาดอยู่ที่ อ่าห้านิ้วนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะใช้ตัวล้อแม็กเดิมนะคะ ที่เป็นล้อแม็กที่มาจากตัวรุ่นที่เป็นสปอร์ตนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม็กลายก้านนะคะ สีดำเงานะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ จับยางคู่กับยางตัวกูดเยียนั่นเองค่ะ ขนาดของหน้ายางนะคะ จะเป็น สองห้าห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางตัว เอช ที นั่นเองนะคะ ตัวนี้ยางตัวนี้นะคะ เหมาะกับการวิ่งทางเรียบให้ความนุ่มนวลและก็เงียบด้วยนะคะ แต่ใครมีความประสงค์อยากจะได้เป็นแบบออฟโรดนะคะ สามารถเปลี่ยนยางได้นะ อยากจะเปลี่ยนเป็นยางแบบว่า อาร์ ที ก็ได้นะคะ เลือกได้เลยนะ ตัวนั้นก็จะได้เป็นทั้ง on road และก็ off off road เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ให้ความเวลาตะกุยหรือออฟโรดจะได้ดีกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่า ข้อเสียก็คือจะเป็นของเรื่องเสียงจะมีเสียงบ้างนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวเอเวอเรสต์รุ่น สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็ปรับทรงเปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ ตัวกระ แก้มด้านข้างเนี่ยจะไม่มีคำว่าตัวเทอร์โบแล้วนะคะ ตัดออกไปนะคะ แล้วก็กระจกหูช้างของรุ่นสปอร์ตนะคะ ไม่ต้อง wrap และตัวนี้เรามีทำสีมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมีมาให้เรียบร้อยนะคะ มุมกระจกด้านข้างมีตัวระบบ blind spot ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเตือนจุดอับสายตาที่มีวัตถุทางด้านด้านข้างที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ หลังคาของเรานะคะ ตัวนี้เรา wrap ให้ครึ่งคันนั่นเองเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว wrap ที่เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ใครอยากได้สีดำเงา สีดำด้าน หรือสีอื่นก็สามารถ wrap ได้นะ แล้วก็ตัวที่เป็นราวหลังคาด้านบน ตัวนี้พ่นทำสีมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ สีดำนั่นเองค่ะ มือจับประตูของรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นสีดำแล้วนะคะ ไม่ต้องไม่ต้อง wrap เพิ่มแล้วนะคะ มาจากโรงงานเลย แล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวระบบการเปิดปิดกุญแจแบบเป็น keyless นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ immobilizer มาให้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเป็นบันไดข้างสีดำเงานั่นเองเป็นสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นช่วงล่างแบบ twin monotube นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวปีกนกอิสระให้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีดิสเบรกให้ทั้งหมด สี่ ล้อให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวที่เป็นรุ่น สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เติมสาร AdBlue มาให้เรียบร้อยนะคะ มี สอง ช่องนะ อย่าเพิ่งสับสนนะคะ จะมีตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ตัวเติมสาร AdBlue ให้นั่นเอง ลูกค้าซื้อกับทางเรานะคะ เรามีการเติม AdBlue ให้ หนึ่งถังแรก แล้วก็ให้เพิ่มอีก หนึ่งแกลลอนนั่นเองค่ะ มาชมในส่วนของตัวท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของเราเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบขีดเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบขีดๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะเหมือนตัวไฟที่เป็นของรถมัดแตงนั่นเองนะคะ ส่วนด้านบนนะคะที่เป็นสปอยเลอร์นะ อันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน เรา wrap เพิ่มให้นะคะ เพื่อให้รถมีมิติ และก็ให้ความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองค่ะสำหรับกล้องมองหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องมองหลังสามารถโชว์ภาพขึ้นจอได้เลย แล้วก็ชัดด้วยเวลากลางคืนนะคะ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนั่นเอง ติดตั้งตัวสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังที่เป็นคุมโทนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำนั่นเองเป็นสีดำเงาเนาะเป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ของวิกเตอร์อยู่แล้วนะคะ ฝาเปิดประตูท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเอง การทำงานนะคะ สามารถกดที่รีโมทก็ได้นะคะ ปุ่มด้านหลังก็ได้ หรือภายในรถก็ได้นะคะ ปรับได้เลยนะคะ เบาะของเรามี สาม แถวนั่นเอง เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเบาะแถว สาม แถว สอง ไม่ใช้ก็พับราบแบบนี้เลยนะ แล้วก็เราปูพรมให้ ปูเป็นผ้ายาง เจ็ดดี ให้นะคะสำหรับตัวผ้ายางเนี่ยลูกค้าเลือกสีได้เลยนะ อยากได้สีอะไรแจ้งมาได้ เลือกสีเลือกได้ที่เย็บก็ได้นะคะ เห็นไหมมีความเป็นมิติแล้วก็เวลาปูแล้วเนี่ยให้ความแบบสวยหรูนะคะ แล้วก็ดูเรียบร้อยมากนะคะ ทั้งหมดทั้งคันเลยนะ ปูให้รอบคันเลยนะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ จะมีตัวระบบกันหนีบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะเห็นไหมแบบนี้นะคะ กันหนีบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เซลล์ก็จะค่อนข้างตัวตะมุตะมินิดนึง มุกว่าลืมเปิดปิดไมค์เปิดไมค์ เดี๋ยวพามาชมภายในนะคะที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะสีดำเดินได้ด้วยสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็คุมโทนเป็นสีดำนะคะ เล่นลายลวดลายที่เป็นตัว piano black เนี่ยเป็นลายไม้สีดำนะตัดด้วยสีโครเมียมมาให้นะคะ ตั้งแต่ช่องแอร์แล้วก็กรอบประตูให้นั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอสำหรับรุ่นนี้ให้มาเป็น สิบสอง นิ้วแล้วนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ เล่นง่ายมากเหมือนกับตัวเล่น iPad เลยนะคะ ใครเคยเล่น iPad อยู่อันเนี้ยเล่นง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือนะคะ แล้วก็พ่วงกับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะ มีเมนูต่างๆให้เลือกมากมายเป็นเมนูภาษาไทยนั่นเองนะคะแล้วก็คันนี้นะคะให้มาเป็นตัวแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่มีโทรศัพท์รองรับการชาร์จไร้สายวางได้เลยนะคะ ไม่ต้องเชื่อมต่อนะ ถ้าไม่มีเราก็ยังมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C มาให้ อย่างตัวหัวเกียร์เนี่ยเป็นหัวเกียร์ยาวนะคะ เป็นเกียร์ หก speed ออโต้นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์เป็น manual ได้นะคะ รุ่น สองพันยี่สิบห้า มีระบบ auto start stop มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัวปรับในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วย แล้วก็ตัวที่เป็นเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวระบบโฮเบรกด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยของเราจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็หุ้มหนังให้ด้วยเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับของพวงมาลัยได้นะคะ ปรับได้เลยนะคะ สี่ทิศทางนะคะ ดึงเข้านะคะ ดึงออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนั่นเองค่ะ ตัวพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมีมาให้นะคะ ปรับเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วย หน้าจอหลังพวงมาลัยให้มาถึง แปด นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะบอกสถานะต่างๆของตัวรถตัวหนังสือก็เป็นดิจิตอลดูง่ายมากๆนะคะ ตัวที่สำคัญนะคะที่จ๊ะเอ๋ชอบมากก็คือการบอกระยะของน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะคะ สามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนั่นเองเราสามารถกะได้เลยนะคะ แล้วฝั่งด้านขวามือนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มปรับในส่วนของตัวไฟหน้า สามารถตั้งเป็นไฟหน้าออโต้ได้นะคะ หรือจะเป็น manual ก็ได้ สำหรับตัวนี้นะคะที่เป็นปุ่มนี้นะ ด้านบนจะเป็นตัวไฟส่องสว่างเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนั่นเองนะคะ เหมาะกับการใช้งานเวลาเราไปเที่ยวทางเหนือเนาะจะมีหมอกเยอะๆนะคะ สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะ สำหรับสีนะ สีก็มีให้เลือกนะคะ จะมีสีขาวสีดำสีเทานะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ สีที่นิยมที่ขายดีมากก็จะมีเทาขาวดำนะคะสามสีนี้ขายดีมากๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย อยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยถูก พร้อมแต่งหรืออยากได้ราคารถพิเศษนะคะ ก็ทัก add ไลน์จ๊ะเอ๋มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ค่ะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้ใครชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ